สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็น มาเสริมในเรื่องของ การใช้โปรแกรมอัดวิดีโอนะครับ ซึ่งเราสามารถหาโปรแกรมฟรีสำหรับการอัดวิดีโอเนี่ยได้มากมายเลยในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวจะสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ ว่า จะสามารถหาตัวโปรแกรมนี้ได้ที่ไหนอย่างไรนะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัวโปรแกรม oCam แล้วกันนะครับ ที่ได้ลองทดสอบแล้วถือว่ามีประสิทธิภาพค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นโปรแกรมฟรีด้วยนะครับ อาจจะมีโฆษณาบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าประสิทธิภาพการใช้งานเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกเราเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาเลยนะครับ เราพิมพ์ Google ก็ได้นะครับ พิมพ์ Google หลังจากนั้น Google เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราอาจจะถ้าเป็นแหล่งโปรแกรมในไทยเนี่ยส่วนใหญ่ ก็จะใช้เป็นตัว Thaiware นะครับ Thaiware Thaiware แล้วก็เขียนอาจจะเขียนเป็นโปรแกรมอัดวิดีโอนะครับ โปรแกรมอัด วิดี หน้าจอ โปรแกรมอัดวิดีโอหน้าจอนะครับ โอเค ก็จะขึ้นเป็นเว็บแรกมาให้ตรงนี้นะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับว่ามีโปรแกรมอะไรบ้าง เราก็จะเห็นอันดับ สิบ อันดับโปรแกรมหน้าจอในรอบสัปดาห์ของโปรแกรม Thaiware ให้ไว้นะครับ ว่ามีตั้งแต่แรกเลยคือโปรแกรม โอ บี เอส Studio นะครับ ก็จะมีคนดาวน์โหลดไป หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าๆนะครับ แล้วก็มีผู้ชมเท่าไหร่อย่างไร ก็ตัว oCam นะครับ จะมีคน ดาวน์โหลดไป หกแสน กว่าครั้งนะครับ แล้วก็มีผู้ชมตั้ง หนึ่งล้านสี่แสน กว่าครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองใช้โปรแกรมนะครับ เราเริ่มเราก็คลิกเลยนะครับ เราคลิกโปรแกรมนี้ขึ้นมาดู เราก็จะเห็นตัวหน้าตาโปรแกรมตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็น oCam Screen Recorder นะครับ ซึ่งก็เราสามารถอ่านรายละเอียดจะมีจะมีปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถอ่านรายละเอียดต่างๆ ได้ข้างล่างก่อนนะครับ ว่าโปรแกรมเนี่ยมันทำอะไรอย่างไรบ้าง ก็จะเห็นว่าสามารถอัดวิดีโอได้จับภาพหน้าจอได้นะครับ แล้วก็ยังมีคุณสมบัติในการอัดเสียงด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่กำลังอัดอยู่เนี่ยก็ใช้โปรแกรม oCam นะครับ ก็ใช้งานฟรีนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าอาจจะมีโฆษณามาให้ รำคาญใจนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ใช้งานฟรีนะครับ มีฟังก์ชัน Webcam Recorder Recording นะครับ ให้เรียบร้อยในการอัดวิดีโอนะครับ แล้วก็ สามารถกำหนดขอบเขตหน้าจอได้ว่าจะเลือกตัวนี้ส่วนใดของของหน้าจอก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็บันทึกเสียงที่เล่นได้ด้วยนะครับ แล้วก็บันทึกทั้งหน้าจอเลยก็ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการ บันทึกหน้าจอต่างๆในรูปของไฟล์ เอ วี ไอ เอ็ม พี โฟร์ ในรูปแบบที่ค่อนข้างหลากหลายมากๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถเซฟรูปภาพได้เป็น JPEG GIF พี เอ็น จี บี เอ็ม พี นะครับ ซึ่งคุณภาพค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สนับสนุนการอัดไฟล์วิดีโอ GIF แบบต่างๆนะครับ แบบเคลื่อนไหวด้วยนะครับ แล้วก็บันทึกวิดีโอแบบแฟลชได้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างมีความปลอดภัยได้ในในการใช้งานค่อนข้างสูงนะครับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถใช้ในระบบต่างๆได้ทั้ง Windows แปด Windows สิบ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองมาดาวน์โหลดกันดูนะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะประมาณนี้อย่างที่บอกตั้งแต่แรกขึ้นมานะครับ อ่าเราคลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดให้ อ่าดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บแล้วก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็จะมีถ้าคนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ อันนี้เฉพาะ Windows นะครับ ก็จะสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ระบบ Mac โอ เอส อาจจะต้องลองหาไฟล์นะครับหรือหาโปรแกรมอื่นลองใช้ดูนะครับ ก็จะขึ้นมาที่หน้าเว็บ โอ เอส ทอล์ก ดอท เน็ต ให้เลยนะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็จะขึ้นหน้าตรงนี้ให้นะ oCam Free Download นะครับ แล้วก็จะมีตัว exe Soft O Soft ให้นะครับ ดาวน์โหลดเลยนะครับ ดาวน์โหลด ครับ ทีนี้ก็จะมีตัวตรงนี้เห็นไหมครับ มี oCam มี Secret Folder นะครับ เราจะเลือกแต่ oCam นะครับ เราเลือกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นมาให้ กดปุ่มใช่ไหมครับ ว่าจะรันโปรแกรมเลยหรือว่าจะเซฟไว้นะครับ ตรงนี้ก็ถ้ารันโปรแกรมเลยก็คลิกรันนะครับ หรือถ้าจะเซฟต้องการเซฟก็เซฟกด save as นะครับ อันนี้อยากจะเซฟไปที่หน้าจอเดสก์ท็อปแล้วกันนะครับเซฟ อ่าตอนนี้ก็ทำการเซฟอยู่นะครับ เราก็จะได้ไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากด Open Folder ขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ อ่าเราก็จะได้ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอกันนะครับ หน้าจอของเราก็จะขึ้นเป็นไฟล์นี้นะครับ ไฟล์นี้ อ่า ทีนี้ไฟล์นี้ที่เราได้มาเรียบร้อยเนี่ย ตรงนี้เราก็จะเป็นไฟล์ exe นะครับ เพื่อให้เรา setup ลงไปใน Windows ของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็คลิกขึ้นมาเลยนะครับ อ่าก็จะขึ้นตรงนี้ให้นะครับ อาจจะขึ้นตรงนี้ให้ก็คลิก yes นะครับ แล้วก็สามารถเลือกเป็นภาษาได้นะครับ เลือกภาษาไทยก็ได้ในในการติดตั้งของเรานะครับ ตรงนี้ก็กดโอเคนะครับ โอเค แล้วก็ฉันยอมรับนะครับ กดทำต่อนะครับ ก็จะติดตั้งไปเรื่อยตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ทีนี้ ตรงนี้เป็นโปรแกรมที่ติดตั้งไว้แล้วนะครับ ก็เลย ขอข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปแล้วกันนะครับ ก็รูปแบบของโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้โปรแกรมนะครับหน้าเราจะเริ่มมาจากเนี่ยครับการ setup นะครับทีนี้ได้ capture ไว้ก่อนแล้วนะครับอ่าก็เลือกภาษาได้ตรงนี้นะครับ เลือกภาษาได้นะครับ จากนั้นก็ฉันยอมรับข้อสัญญาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็โปรแกรมก็จะ setup ไปให้นะครับ setup ให้เรียบร้อยเลยตรงนี้นะครับ setup เรียบร้อยแล้วก็ จะได้ไอคอนโปรแกรมขึ้นมาเป็น oCam ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ถ้าเห็นตรงนี้เสร็จปุ๊บเรียบร้อยแล้วแสดงว่า setup โปรแกรมเสร็จเสร็จสิ้นนะครับ อ่าเราก็จะมาดูนะครับมาดูว่าในตัวโปรแกรมมีอะไรบ้าง ซึ่งในตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะอย่างนี้ครับ ก็จะมีไอคอนเมนู แต่ว่าตอนนี้กำลังอัดอยู่นะครับ ก็จะอัดไปเรื่อยๆนะครับอัดเรื่อยๆอ่าเรามาดูเมนูเราดูเมนูตัวเลือกนะครับ ตัวเลือก พอเราคลิกโปรแกรมตรงนี้ขึ้นมานะครับ อ่า ก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เราเมนูตัวเลือกนะครับ อ่า ตอนนี้ไม่ขึ้นนะครับ <laughs> เมนูตัวเลือกไม่ขึ้นสักครู่นะครับ อ๋อขณะอัดอัดวิดีโออยู่เนี่ยมันจะไม่ได้ให้ในการตั้งค่านะครับ เพราะนั้นเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยว ลองใช้โปรแกรมอื่นในการช่วยอัดดูนะครับว่า จะสามารถมีการตั้งค่าอย่างไร แต่ว่าตรงนี้ถ้าไม่ตั้งค่าอะไรเลยนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ กดปุ่มเริ่มวิดีโอได้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีการบันทึกเสียงให้เลือกไมโครโฟนด้วยนะครับ เพราะว่า default แรกการตั้งค่าเริ่มต้นแรกของโปรแกรมเนี่ยมันจะยังไม่ให้อัดเสียงนะครับ มันจะจะยังไม่ได้เลือกเสียงให้นะครับ เพราะฉะนั้นคือเราอาจจะต้องเอ่อกดเลือกบันทึกวิดีโอแล้วก็คือเลือกไมโครโฟนในปุ่มทางขวาอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวขอหาหาหน้าตาโปรแกรมด้วยซึ่งซึ่งในโปรแกรมนี้ก็จะมีอันนี้ครับอันนี้ครับ มีการตั้งค่าเมนูอย่างนี้แล้วกันนะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้คือหน้าตั้งค่า ตรงนี้สำคัญนะครับ ก็อันนี้ให้ดูภาพแล้วกัน เพราะว่า ในส่วนของการตั้งค่าก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ทีนี้ก็เริ่มจากเมนูแรกคือเมนูตั้งบันทึกนะครับ บันทึกเสียงนะครับอ่าเดี๋ยวขอทวนอีกรอบนะครับ มันมาจากตรงนี้นะครับ มันมาจากเมนูตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลือกนะครับพอเราคลิกตัวเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้น หน้าจอนี้ขึ้นมาให้ในการตั้งค่า ซึ่งในการตั้งค่าเนี่ย เมนูแรกที่น่าสนใจคือปุ่มลัดเนี่ยจะช่วยเรานะครับ เพราะ เวลาอัดวิดีโอเนี่ยเราจะไม่ต้องเห็นเห็นหน้าจอ เห็นหน้าจอนี้นะครับ เห็นหน้าจอนี้ ถ้าเราไม่เห็นหน้าจอนี้เราก็ย่อลงไปเลยนะครับ ย่อไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะใช้ปุ่มลัดในการอัดวิดีโอ ซึ่ง โดยส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก ปุ่ม เอฟ สอง เนี่ยจะเป็นการเพิ่มลดแสง นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีการตั้งค่านะครับ เราอาจจะคลิกที่ตรงนี้ครับ คลิกที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็เลือกปุ่มที่เราต้องการนะครับ แนะนำว่าใช้ปุ่มที่เราอาจจะเป็นตั้งแต่สองปุ่มขึ้นไป เพื่อ เวลาเราพิมพ์เวลาเราอะไรระหว่างการอัดวิดีโอเนี่ย มันจะไม่ได้ไปกระทบกับการบันทึกนั้นๆนะครับ เช่นอาจจะกด Shift เอฟ สอง หรือว่า Shift Shift S Shift D อะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ลองดูนะครับ เพราะว่าเคยทำเป็นปุ่มเดียวเช่นตัว S ตัวอักษร R อะไรพวกนี้ครับ เวลาพิมพ์ปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันจะหยุดวิดีโอไปให้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างตัวนี้ต้องระวังหน่อย แนะนำให้เป็นตั้งแต่ สอง ปุ่มขึ้นไป คือกดพร้อมกัน สอง ปุ่มก็จะขึ้นตรงนี้ให้ เช่นแบบนี้ครับ Shift เอฟ สอง ใช่ไหมก็กด Shift กับ เอฟ สอง พร้อมกันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการหยุดบันทึกวิดีโอนะครับ อ่า ตรงเนี้ยการบันทึกวิดีโอเนี่ยถ้าเราใช้สมมุติว่าสมมติเราใช้ Shift เอฟ หนึ่ง แล้วกัน สมมติว่า Shift เอฟ หนึ่ง นะ Shift เอฟ หนึ่ง เสร็จปุ๊บเนี่ยกดเริ่มวิดีโอวิดีโอก็จะเริ่มอัดแบบนี้ให้นะครับอ่าก็จะเริ่มอัดแบบนี้ไปให้อ่าพออัดเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นถ้าเราจะต้องการหยุดเราก็กด Shift เอฟ หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งเป็นปุ่มเดิมนะครับ บันทึกกับหยุดอยู่อันเดียวกัน แต่ว่าหยุดอันนี้ก็คือเป็นการหยุดแบบ pause ก็คือพักแป๊บหนึ่งครับพักแป๊บหนึ่งถ้าเรากดคืนมา Shift เอฟ สอง อีกรอบหนึ่งเนี่ยมันก็จะบันทึกต่อให้นะครับ แต่ว่าถ้ากด Shift อย่างเงี้ยครับถ้ากดตรงนี้นะถ้ากดถ้าเราใช้ F Shift เอฟ หนึ่ง นะครับ เราก็จะได้ อ่าอ่าใช้ในการเริ่มบันทึกแล้วก็หยุดบันทึกนะครับ stop วิดีโอไปเลยนะครับ ตรงนี้ทีนี้ที่น่าสนใจคือมีลายน้ำให้ใส่ด้วยนะครับ เราสามารถโปรแกรมนี้สามารถใส่ลายน้ำไปในวิดีโอได้ ซึ่งถ้าเราเลือกลายน้ำเนี่ยมันก็จะมีให้เราอัปโหลดรูปภาพได้ สมมติว่าเรามีลายน้ำแบบนี้ครับอย่างนี้ อ่าเราอาจเราจะเอารูปนี้ไปเป็นลายน้ำเป็นตัวการ์ตูนของเราก็ได้ เราอาจจะทำเป็น พี เอ็น จี ที่ไม่มีพื้นหลังก็ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มลายน้ำเข้าไปก็ได้นะครับ ตรงนี้ อ่าก็จะมีเรื่องของเสียง มีเรื่องของการจับภาพหน้าจอเป็นรูปแบบไฟล์อะไรอย่างไร แล้วก็มีเรื่องของการสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับ แบบนี้มีเอฟเฟกต์ต่างๆ สามารถเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ลองตั้งค่ากันดูนะครับ ถ้าตั้งค่าไปตั้งค่ามาแล้วรู้สึกว่า เอออยากได้แบบเดิมก็กดปุ่ม reset กลับที่เดิมนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ ก็คิดว่าน่าจะพอเข้าใจในตัวของโปรแกรมอัดวิดีโอ oCam กันมากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าน่าจะใช้ประโยชน์ได้นะครับ มีมีมีความหลากหลายค่อนข้างมากเลย ก็แนะนำใช้โปรแกรมนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งในการอัดหน้าจอวิดีโอนะครับ ถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ ลองเลือกใช้โปรแกรมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มีส่วนให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ ก็ลองคลิกเลือกดูก็ได้นะครับมา นะครับ ก็ถ้าใครอยากลองนะครับ ลองก็มีหลายโปรแกรมเลยนะครับ ที่อาจจะเป็นถูกใจสักโปรแกรมหนึ่ง เราก็เลือกใช้โปรแกรมนั้นนะครับ เพราะว่าบางโปรแกรมก็อาจจะเป็น shareware นะครับ ที่อาจจะต้องซื้อเพิ่มมีการกำหนดเวลาในการอัดวิดีโอนะครับ ซึ่ง ก็ต้องดูก่อนว่ามีโปรแกรมอะไรอย่างไรนะครับ ซึ่งอย่างตัว Snapit พวกนี้ครับ ตัว Free Screen Record นะครับ ก็อาจจะอัดวิดีโอได้ไม่ได้ full option มากนักนะครับ ก็ลองเลือกใช้ดูนะครับ เนี่ยหลายโปรแกรมก็เคยลองใช้แล้วนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าโปรแกรม oCam ค่อนข้างตอบสนองโจทย์ในการใช้งานค่อนข้างมากนะครับ นะครับ อย่างตัว โอ บี เอส เนี่ยเป็นฟรีแวร์ก็จริงแต่อาจจะมีการซื้อฟังก์ชันเพิ่มอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับหรือเปล่านะครับเราต้องต้องลองอ่านในรายละเอียดตรงนี้ข้างล่างนะครับ ก็จะมีรายละเอียดให้อ่านดูนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ใช้ฟรีแต่ว่าโปรแกรมอ่า ค่อนข้างที่จะเอ่อมีหน้าตา แบบนี้ครับ อ่าก็ลองดูนะครับว่าถ้าชอบใช้โปรแกรม โอ บี เอส ก็เลือก โอ บี เอส ถ้าชอบใช้ oCam เมื่อกี้ก็ลองเลือก oCam ละกันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ในส่วนของโปรแกรมอัดวิดีโอ oCam นะครับในโปรแกรมบันทึกหน้าจอวิดีโอนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะนำโปรแกรม oCam ไปใช้ประโยชน์ในการบันทึกหน้าจอหรือว่าเป็นเรื่องของการสอนต่างๆนะครับ หรืออาจเป็นการทำวิดีโอ ลงช่อง Channel YouTube อะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ